กินตอนมันร้อนไม่ร้อนก็กิน ไม่ไม่ร้อน
ตอนที่ไอ้บ่ปอกเปลือกได้ทันทีใหม่ๆไอ้
สองเทียตัวน่ะ แล้วของกันหนึ่งสองเทียตัว
ฮะ เออมือแดงแล้ว
แบ่งวงเนี้ยให้ผู้อื่นเขา มันเข้ามาเข้ามา มันอีแก๊กมันอีแก๊ก มาเด้อไป
อุ่นตัวหน่อย
อีหยังยายหานี่เหม็นเด้
ขอตังค์ไปเสียเลย
เราจะขอค่าตัวเราตัวน่ะค่าตัวว่ะ
เชิงกันเลย
นี่จะตังค์เดียวละ
ย่าหนีมาแต่ใส่สนมสิ่ง แบกขึ้น
เวียดนาม
สองมัดปละมัดเบิดเนาะค่ะเนาะ
เก่งซะแล้ว
เอาจริงเอาไว้
โอ้ยคือบอกไว้อีก
ไว้อีกแล้ว
เอาไว้เออเอาไว้ให้หมูยัดเลยนั่นเอาไว้อีกแน่นอน
คนคือเป็นสีน้อย คนคือมาทางนี้หลาย
ไก่